วันนี้เราก็อยู่ที่สะพานแม่น้ำแคว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะคุณโยมนี่ แม่น้ำสวยสดงดงามนี่ เราก็ได้เห็นแม่น้ำแล้ว เราก็มีความสุข ทั้งได้เห็นเหล็กรถไฟยิ่งใหญ่
อลังการ
ท่านมหาสันติสุข พลัยรำ
เจริญพรนะ ญาติโยมគ្រប់អស់រាល់គ្នា ថ្ងៃនេះយើងក៏នៅក្នុងสะพานข้ามแม่น้ำแควนะ ก็อยู่แต่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เห็นแต่แม่น้ำ <laughs> มีแต่แม่น้ำอันนั้นนะ ទឹកអូរទឹកស្ទឹងนะโยมนะ มีแต่น้ำโอรน้ำสตึงนะ แต่ที่นี่มีแม่น้ำสายใหญ่ ที่หมู่บ้านเรานี่สายน้อยโยมนะ ก็เป็นแม่น้ำที่มันนิดหน่อยนะ เนื่องจากแต่ช่วงนี้โยม อ๋อ ภาษาไทยเขาก็เรียกลำน้ำชีนะ ที่นี่ไม่เล็กนะ ที่นี่ใหญ่จนโยมดูนะ
โอ้ ที่นี่ใหญ่มากเลยนี่
มีทั้งปลาเยอะแยะมากมาย มีทั้งปลานิล ปลาหมอ ปลาสวายนะ ทางบ้านเรามีแต่ត្រី ត្រីស្ដីទេโยม ត្រីឆ្លៀង ត្រីផ្ទក់ ត្រីชะโด ត្រីช่อนนะ <laughs> เจริญพรเด้อนะ